สวัสดีครับท่านผู้ชมนะที่ท่านเห็นป้ายอยู่เมื่อกี้คือไร่เปี่ยมสมบูรณ์ อยู่ที่ลำต้อยติ่งแขวงลำต้อยติ่งเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร หรือที่นี่คือไร่ แตงโมเมืองหลวง ชื่อไร่ของเขาคือไร่เปี่ยมสมบูรณ์นะครับ ป้ายมีเบอร์โทรเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจจะสอบถามยังไงนะฮะ ไร่เปี่ยมสมบูรณ์ยินดีจะให้ข้อมูลนะตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่แล้วนะผมจะพาทุกท่านนะครับ มา พูดคุยกับเจ้าของไร่ดีกว่านะครับ พี่ประเทืองนะครับ เพราะว่าพี่ประเทือง จริงๆแล้วก็พอมีประสบการณ์นะฮะที่ในเรื่องของแตงโมอยู่พอสมควรไล่จาก ไร่ของพี่ขวัญพี่เล็กนะฮะจนโยงมาถึงไร่เปี่ยมสมบูรณ์ที่นี่เดี๋ยวเราพบกับพี่ประเทือง ครับพี่ประเทืองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พามาชมแตงโมโกลเด้นคิงก่อนนะคะ สีเหลือง ตอนนี้อากาศร้อน เก็บก่อนกำหนด 5 วันค่ะ แต่ถ้าเก็บไปแล้วคุณภาพความหวาน เอาไปทิ้งสัก2 วัน 3 วันก็จะหวานเหมือนเดิม ตามปกติ
จริงๆของเราที่เราเคยคุยเคยไลฟ์สดไปทีแล้วนี่คือของเราที่คุยมาคือวันที่15พี่จะเลาะคำว่าเลาะนี่เป็นเลาะ
ใช่ เริ่มเริ่ม
เริ่มเอาลูกแก่ๆมันออกมาก่อน
เริ่มเริ่ม ค่ะ
คือมันแก่ก่อนเพื่อน
ใช่
แล้ววันที่18เราจะทำเต็มร้อยตัดเต็มร้อยแต่ว่าวันนี้วันที่ 10
วันนี้ 10เราเริ่มเลาะแล้ว
เราเริ่มเลาะแล้ว
พรุ่งนี้เราคงจะเก็บเยอะขึ้นแล้วก็เก็บเยอะไปเรื่อยๆ
ครับ
น่าจะอยู่ประมาณ 7 ถึง 10 วัน
ทำไมมันล่นเข้ามาครับพี่
มันล่นเข้ามาด้วยอากาศมันร้อนมั้งคะ แล้วแตงเรามันออกเร็วด้วย
อืม
แตงมันสมบูรณ์ตั้งแต่ทีแรกอะ
ครับ
ลูกมันออกเร็วก่อนที่เราจะคิดว่า เอ้ยมันออกลูกแล้วนะ แล้วมันก็เราลองชิมมา อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ
สีมันได้ ความหวานมันได้
เออ ครับ
มันก็เลยต้องตัด แล้วตอนนี้เรากลัวฝนที่จะลงมาด้วย เพราะมันแก่
อืม ครับ
ค่ะ
พอแก่แล้วถ้ามันถูกฝนมันจะ
มันก็จะแตกมันมีปัญหาไงเราต้องเก็บไว้ในเต็นท์ก่อน
มีปัญหา แตก นะฮะ ครับเรา
ค่ะ
ก็กำลังจะบอกผู้บริโภคอยู่ว่าจริงๆไร่เปี่ยมสมบูรณ์เราก็จะเน้นเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องขายเยอะแยะวันนี้ที่พี่จะตัดก่อนหนึ่งเรื่องของที่ว่าของเราอุดมสมบูรณ์ท่านผู้ชมว่าดูแตงโมของไร่เปี่ยมสมบูรณ์นะนี่ฮะที่ท่านเห็นคือความอุดมสมบูรณ์ของเขาค่อนข้างเยอะก็เลยแก่เร็วแล้วก็วันนี้เลาะก็คือไล่เก็บลูกที่แก่กว่า แก่ก่อนเพื่อน หรือชิงสุกก่อนหามนี่นะครับ
ที่แก่ก่อน
ลูกที่แก่ก่อนเพื่อไม่ให้โดนฝนไม่งั้นมันก็จะเป็นประมาณระเบิดใช่ไหมพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ที่เราปลูก ที่เราเห็นอยู่ในนี้คือสีเหลืองนี่คือ
โกลเด้นคิงค่ะ
Golden King
แล้วตรงนู้นคือทำอัพ
ครับ ยังมีทำอัพอยู่ตรงนี้ด้วย
จะอยู่บนกันค่ะ
บนกันครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกินนารี
ครับ มีกินนารีด้วย
กาลลันค่ะ
ครับ เราใช้พื้นที่กี่ไร่นะพี่
ตรงนี้เนื้อที่ปลูก30ไร่ค่ะ
เทือง 30 ไร่ครับ
ตรงนี้จะเป็นลันลัน
อันนี้ลันลัน
ลันลันกับกินนารีค่ะ
ลันลันกับกินนารีอยู่ด้วยกันลันลันนี่คือข้างในลายๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ข้างในข้างนอกข้างในเหลืองค่ะ
ลาย ไอ้ ข้างนอกลายข้างในเหลืองนะครับส่วนกินนารีสีนี้แหละเข้มๆหน่อยข้างในก็สีแดง
ข้างในเหลือง ค่ะดูความ
นะครับ
สมบูรณ์ของกินนารีดูลูกนั้น
ลูกนี้ด้วยฮะ
อันนี้คือยังไม่แก่นะคะเนี่ย
อันนี้ยังไม่แก่ถือว่ายังเก็บไม่ได้แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์ของมัน
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าอย่างที่พี่ประเทืองบอกตอนแรกว่า ไร่ของเรานะครับมันอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ทำให้เราต้องชิงสุกก่อนหามแล้วล่ะนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับภาษานี้จริงๆต้องใช้กับ สมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่จะบอกเนี่ยพวกเองจะชิงสุกก่อนหามอันนี้แตงโมชิงสุกก่อนหามแล้วอันนี้ก็คือลันลันเหมือนกัน
ลันลันค่ะ
ลันลันนะครับ แล้วก็พื้นที่30 ไร่ วันพรุ่งนี้ก็ตัดเยอะกว่านี้วันนี้ก็ตัดไปเยอะพอสมควรนะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็3 เที่ยว3 คันรถ
ครับ
น่าจะขึ้นไปประมาณ3 ตันได้ 3 ถึง
ครับ
4 ตันค่ะ
ก็จากรสชาติที่ผมเองมาอยู่ในพื้นที่ไร่แล้วนะแล้วก็ได้ชิมไปทั้งลันลันแล้วก็กินนารีบางที่ได้ชิมไปแล้วนะฮะรสชาติจริงๆต้องบอกว่าวันนี้จริงๆตัดแล้วจริงๆพี่ประเทืองก็บอกแล้วว่าต้องอีกสัก 2-3 วัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า ตามวิธีการมันก็คือตัดแล้วก็ควรจะให้ทิ้งไว้มันลืมต้นหน่อย
ค่ะ
นะฮะก็30 ไร่ วันพรุ่งนี้ ค่อนข้างจะตัดที่ค่อนข้างจะเต็มสูบแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ดูลูกเพราะว่าลูกมันใหญ่ ใหญ่ได้แล้วอ่ะ เริ่มสุกแล้ว
ครับอันนี้เริ่มสุกแล้ว ก็พรุ่งนี้ถ้าคนจะมาพี่ประเทืองเขามายังไงฮะ
เข้า ขนส่งพื้นที่4มาเลยมานะคะ
ครับ
เลี้ยวซอยร่วมพัฒนา15
ครับ
ข้ามสะพาน2 สะพานแล้วก็จะเห็นไร่เลยค่ะ
ก็จะเห็นเป็นลงมันเป็นเต็นท์อยู่
ค่ะ
จริงๆก็ ชนกับวัดนะ
ลำวังคา
ลำวังคานะครับ
ค่ะ
มาทาง ขนส่งพื้นที่4
เลยขนส่งพื้นที่4มาเข้าซอยร่วมพัฒนา15มาค่ะ
แต่มันมาเส้นอ่อนนุชได้นะพี่
มาเส้นอ่อนนุชได้เข้ามาทางวัดราชโกษา ค่ะ
ก็เข้ามาทางนั้นได้เหมือนกัน
เลี้ยวขวาเข้าร่วมพัฒนา15เหมือนกัน
ยังไงก็ต้องเข้าร่วมพัฒนา15นะครับอยู่แขวงลำต้อยติ่งหนองจอกนะกรุงเทพมหานครนี่คือแตงโมเมืองหลวงอย่างที่ป้ายที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเลยนะฮะ มาให้กำลังใจกับเกษตรกรผู้ปลูกแตงโม ให้พี่เทืองเชิญชวนเขาหน่อยพรุ่งนี้มาเจอกัน
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่ไร่นะคะยินดีให้บริการค่ะ
ชิมได้
ชิมได้ก่อนซื้อทุกท่านค่ะ
นะ ครับผมชิมได้เรายินดีให้ชิมอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เราบอกแล้ว
ค่ะ
เครือข่ายที่ผ่านมาที่ทางเราเองได้ลงไปร่วมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เราคุยกันแล้ว เราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับเพราะว่าวันนี้ใจเขาใจเรา ถ้าเราเป็นผู้ซื้อมั่งแล้วได้ของที่ไม่อร่อยไม่คุณภาพไป เราก็คงเสียดายเงินแต่
ให้ชิมก่อนค่ะ
ถ้าท่านมาที่นี่เราการันตีว่าเราเน้นคุณภาพเงินที่ท่านจ่ายมาให้เราท่านนำแตงโมกลับไป ท่านจะได้ความคุ้มค่าความพึงพอใจเงินที่ท่านจ่ายให้กับเรา โลตั้งแต่ 9 บาท 8 บาท 7 บาท 6 บาท 5 บาทใช่ไหมพี่นะครับก็แล้วแต่หรือจะซื้อเป็นลูกหรือจะซื้อเป็นโลนะครับ
ค่ะ ซื้อเป็นลูกก็มีซื้อทานค่ะ5 ลูกร้อย6ลูกร้อย4ลูกร้อย
ก็ ครับ ก็แล้วแต่เราแล้วล่ะ
3ลูกร้อย2ลูกร้อยมีค่ะ
ครับก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะฮะไร่แตงโม 30 ไร่ ธรรมชาติแบบนี้ที่อยู่ในเมืองหลวงอยู่กรุงเทพมหานคร เราหาชมกันได้ไม่ง่ายสักเท่าไหร่พรุ่งนี้ เป็นวันหยุดแล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับและก็ช่วงนี้โควิดท่านระมัดระวังตัวด้วยหากใครไม่ได้กลับ ภูมิลำเนาหนูแตงโมลูกใหญ่มากนะครับหากใครไม่ได้กลับภูมิลำเนาเชิญท่านมาที่ ไร่แตงโมเปี่ยมสมบูรณ์ เราพร้อมที่จะดูแลท่านพร้อมที่จะต้อนรับท่านอยู่ที่นี่อยู่ในซอยร่วมพัฒนา 15 นะครับ ซอยร่วมพัฒนา 15เข้ามาเลยฮะข้ามสะพาน2สะพานแล้วท่านจะเจอ เต็นท์นะที่เราเตรียมไว้แล้วก็พรุ่งนี้แตงโมก็จะเยอะเพิ่มขึ้นวันนี้ประมาณ3ตันเท่าที่พี่ประเทืองบอกนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะฮะยังไงอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้ เกษตรกรอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพหลักๆของประเทศไทยอยากให้ทุกท่านมาให้กำลังใจกับเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมไร่เปี่ยมสมบูรณ์ ครับก็ ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าแล้วภาพยามเย็นแบบนี้ใครอยากมาเซลฟี่เก็บภาพไว้ในบรรยากาศเมืองหลวง ของประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานคร บรรยากาศดีๆแบบนี้พรุ่งนี้เราพบกันที่นี่นะครับส่วนผมบุญชูพาชมนะฮะ กดติดตามกดสับตะไคร้ Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืม ติชมได้นะฮะในเรื่องของ การถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้วก็ ผมก็ขอฝาก ไร่ แตงโมเปี่ยมสมบูรณ์ให้ทุกท่านได้แวะมาชิมมาทดลองมาสอบถามข้อมูลในเรื่องของการทำแตงโมปลูกแตงโมเพราะว่าที่นี่เราเน้นเรื่องของคุณภาพเราเน้นว่าของที่เราจะปล่อยออกไปต้องค่อนข้างสมบูรณ์และ คาดว่า ผู้บริโภคจะได้รับความพึงพอใจ ฝากไว้ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้ วันที่ 11 เมษายน 2564 ท่านมาพบกันที่ ไร่เปี่ยมสมบูรณ์เข้ามาซอยร่วมพัฒนา 15 หรือวัด ลำนะ เดี๋ยววัดอะไรวัดลำคงคา นะครับ ก็ท่านจะมาพบกันที่นี่ที่วัดนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ บุญชู ชวนชม และฝาก ให้ท่าน มาให้กำลังใจกับเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมไร่เปี่ยมสมบูรณ์ที่วัดลำ เดี๋ยวนะขออ่านนะฮะ วัดลำวังคา ท่านข้ามมาสองสะพานเข้าซอย ร่วมพัฒนา 15 เข้ามาสองสะพาน เจอวัดลำวังคา ก็ จะพบกับพวกเรา ไร่เปี่ยมสมบูรณ์ได้ นี่ฮะนี่ฮะ นี่นะครับ วัด ลำวังคา นี่เต็นท์ที่เราจะพรุ่งนี้เราจะอยู่กันที่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ท่านเริ่มมาพบกันได้ที่นี่ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่าน